ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ตัวนี้ก็ นะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกา สามสิบเก้านาที นะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวนี้ก็กำลัง
มันเหมือนกันหมดเลย
นะครับติดอิฐ ติดกระเบื้องอยู่นะครับตอนนี้นะครับช่างว่างนะครับก็กำลังทำการติดกระเบื้องนะครับ สลับปูนติดกระเบื้องนี้เหลืออยู่ครึ่งถังนะครับ เราก็จะผสมอีกนะครับผสม เพราะจะได้ใช้ปูนเพิ่มประมาณสองสองถังนะครับ เหลือจากนั้นนะครับหลังจากติดกระเบื้องเสร็จนะครับถ้าเหลือ เราก็ใช้มาทำติดอิฐบล็อกนะครับ อรอบ ห้อง ครัวนะครับ เพราะว่าเราจะขึ้น ช่องละ ห้าแถวนะครับห้าแถว นะครับรวมแล้วก็คงจะไม่มากนะครับสำหรับอิฐนะครับก็คงจะพอดีนะครับที่อิฐอยู่ด้านนอกนะครับ ตัวนี้ก็ทำการ นะครับติดกระเบื้อง ไปได้ ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งห้องนะครับ เพราะทั้งหมดนั้นก็จะเป็นความกว้างความยาวของห้องน้ำห้อง ส้วมนะครับลุงหว่าง น้องตองจะประดง ก็จะ อยู่ในที่ ยาวนะครับ
สวัสดีครับ นะครับแล้วก็ขึ้นไลฟ์ดึกหน่อยครับทีเพราะว่า
สองเมตรสามสิบ กว้าง
กำลังจะทำ
ร้อยแปดสิบเมตรร้อยแปด
งานอยู่นะครับ ก็เลย
สิบเซนติเมตรนะครับยาว
หาเวลาครับตรงนี้มาขึ้นไลฟ์นะครับที
นะครับสองร้อยสามสิบ
ก็ยัง
เซนติเมตรนะครับ
ปูกระเบื้องครับวันนี้นะครับ
เราก็จะมา
ก็วันนี้ก็ไปทำงานส่วนรวมนะครับก็เลย
ผสมปูนนะครับให้ช่างต่อนะครับตัวนี้
ไปทำ ห้องน้ำนะครับก็เพิ่งจะทำนะครับสีเพิ่งจะทำตอน นี่นะครับสี ตอน บ่ายบ่ายสามนะครับสี
เออถูกต้อง
นะครับเพราะว่าเราทำงานส่วนรวมนะครับสี แล้วก็เพิ่งจะมาทำตอนบ่ายสามนี้ก็ปูกระเบื้องครับ ครับ ปูกระเบื้อง นะครับขอบคุณมากครับสีนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสี นะครับแล้วก็ป้าสมนะครับขอบคุณนะครับแล้วก็ ครับแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับสำราญนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณ นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ช่วยมาช่วยกันมาให้กำลังใจนะครับที นะครับแล้วก็ เดี๋ยวลุงหว่างขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับที ปิดอันนี้ก่อนนะครับเพราะว่าลุงหว่างต้องใช้ ต้องใช้ ต้องใช้เอา ติดกล้องสองอันนะครับทีเพื่อจะปู กล้องสองอันก่อนนะทีเพราะว่าจะต้องเอาไว้ถ่าย คลิปด้วยนะครับ ครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี นะครับครับแล้วก็กะปินะครับหัวใจ สามดวงมานะครับครับแล้วก็หัวใจบวกบวกนะครับครับสำราญก็สู้ๆนะครับ ครับแล้วก็หัวใจบวกบวกนะครับป้าสุกัญญานะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ครับแล้วก็ เททายนะครับเททายครับแล้วก็เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจ ให้นะคะ นะครับแล้วก็สูตรคูณสวัสดีครับนะครับครับแล้วก็ไม่ต้องทา ปูนกาวบนกระเบื้อง อ๋อไม่ต้องทาปูนกาวบนกระเบื้อง อีกทีหรือคะนะครับครับแล้วก็ไม่ได้ทานะครับทีลุงหว่างก็ปูไปแบบที่ลุงหว่างเคยปูห้องน้ำตรงนี้นะครับ
เอ
ก็
เออืม
แน่นดีนะครับแน่นดีเดี๋ยวลุงหว่างก็จะให้ดูนะครับก็จะให้เบิ่งก่อนเด้อที เพราะว่าลุงหว่างปูไป อ่าก็เหลืออีกประมาณสัก ครึ่งครึ่งหนึ่งนะครับทีลุงหว่างก็ปูไปแล้วแต่ว่ามัน ก็ยังเปื้อนเปื้อนปูนอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็จะเช็ดเอา นะครับที เดี๋ยว ปิดตรงนี้ก่อนนะครับที ปิดเอาไว้ถ่ายคลิปก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แมลงก็เยอะนะครับ เลยต้อง ตาของลุงหว่างก็มัวมัวครับคือต้องขยิบตาดูนะครับ ครับแล้วก็กทมนะครับฝนตกหนักนะครับ อ่าเรื่องเสียงอ๋อ อ๋อ เดี๋ยวนะ เรื่องเสียงตัวไหนนะข้างล่างทีแล้วไอ้ที อ๋อ เดี๋ยวนะครับที เรื่องเสียงหน่อย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับไอ้ที รอแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้ก็ ยี่สิบนาฬิกานะครับประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับ
เดี๋ยวปลดออกก่อนนะครับที เพราะว่ามัน ไม่ได้นะมันปลดออก ปึ๊บจะ ขออภัยด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็ดึง หาเสียง ดังหรือยังเนาะทีนี้นะครับที
ยัง เล็บมันแบบ มันมันจะอ่อน
ดังแล้วบอครับ เอฟ ซี ดังแล้วบอครับครับไป นั่งครับทีนี้
ครับตอนนี้เราก็จะผสมปูนนะครับกำลังตักทรายไปใส่
ทีนี้เราก็จะ เอาคลิปก่อนนะครับที ยุงก็เยอะนะครับทียุงก็เยอะมาก
นะครับถัง กระบะผสมปูนนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหลือนะครับ ลุงหว่าง น้องตองจับประดงและหมวดปืนเด้อนะครับ ตอนนี้ก็หมวดปืนเด้อกำลัง
ไป ไปดูก่อนนะครับไปปูนะครับ
ผสมปูนนะครับลุงหว่างติดกระเบื้อง
ครับแล้วก็ข้างหลังก็เป็น ลูกติดกระเบื้องนะครับที นี่นะครับเห็นหรือยังเนาะ นะครับที เราปูกระเบื้องแล้วนะครับก็เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ เยอะ ประมาณครึ่งหนึ่ง เดี๋ยว เพราะว่าเข้าไปข้างในไม่ได้นะครับมันแคบ มันคับนะครับ คับคับแคบแคบนะครับที นะครับ ทีนี้เราก็จะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับที
พ่อเดี๋ยวเราทำนี้เนาะ
อืม
กระสอบหนึ่ง พ่อบอกกระสอบหนึ่งเขาใส่
เนอะ ไหนปูนนะ
เออ
ว้ายไม่ได้เอาลายปันนั้น
โอ้ยเราจะเหลือติดอันนั้นดิ
เรือ ลายโคตร
อืม
นี่นี่นี่เสีย ลายโคตร ผสมว่าง
อืม
สองคู่นี้สามคู่นี้พอแล้ว
บอก
เออ
เดี๋ยวเราก็เง่าลวดลวด
นะครับทีนี้เราก็ปูก่อนนะครับที เดี๋ยวจะปูก่อนนะครับที เพราะว่าเอา ที่เราปูน้ำเอาปูน้ำเลย
เดี๋ยวนี้พอละ
เออ เรียนจังเลยล่ะ เราเนี่ย ว่าปูนเรามัน
โอ้มันดังไฟเด้อเฮ้ย
เริ่มหมันมาแล้วนะครับ ได้ที่ยังกินไม่ได้
ดังไฟอุ่นอยู่บ่ว่าง
กินไม่ได้ ผมบอกผมบอกของบอก
ลุงว่าง
เอออ่า ไปแล้ว มา บังนะครับพี่
บ่เปิดไฟข้างเฮือนเนี่ย ไฟข้างเฮือน
เออลืม
นะครับแล้วก็ ผสมปูนต่อนะครับเราก็จะพาเข้าไปดูนะครับ เราก็จะพาเข้ามาดู นี่นะครับกระเบื้อง นี่นะครับ สำหรับ ฝาปิด โถส้วมนี้ก็ทำได้นะครับทำได้เพราะว่า
นี่ต้องเราต้องวัดแล้วก็ไปตัดนะครับ
ปิดเรียบร้อยนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับห้องน้ำ นี่
เดี๋ยวเราตัดกระเบื้องก่อนนะครับพี่
อืม ที่ได้บ่ จะขึ้น อ่านะครับก็ดูเลยนะครับ สำหรับ ความคืบหน้านะครับของห้องน้ำตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างติดกระเบื้อง สำหรับประตูนี้ติดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ
ครับ
แต่ขอให้กระเบื้องแห้งก่อนนะครับ
กระเบื้องก่อนนะครับ
ไม่แน่นะครับพรุ่งนี้ อาจจะติดกระเบื้องนะครับ นี่นะครับ อันนี้เราก็จะผสมอีกสองคู่นะครับสองถัง นี่นะครับปูน สองถังนิดนิดหน่อยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเดียว นะครับทำ
แต่ว่าเห็น
ผู้ใดยาที่บ่
อืม
โอ้มากับรถไถมา
จาก ที่รถยนต์มั้ง ตัดกระเบื้องกันนะครับที
อ้าวมาแล้ว เดินกกอก ย่า กกอกมาแล้ว
ดังไฟให้เธอนี่
นะ
อุ่นยุ่งบ่
ดังไฟยุ่งบ่
โอ้ยบ่ดังมันก็อยู่บ่ได้ละ
อยู่อยู่ลึกเนาะ
อืม
ลุงวาง
เอาปูกระเบื้อง
อืม
ปูกระเบื้องบ่
ครับผม
อืม
ลุงกิ้วให้เจ้ากลับบ้านด่วน
ทำไมเหรอ
ฮะฮะ เอฟ ซี
มีเรื่องที่จะแจ้งลุงวาง
อืม กลับบ้านด่วนก็
ไปทำท่อใส่สระเจ้า
อ๋อ
แกบอกว่าน้ำท่วมนาแกแล้ว
เออ
เราแกหว่านกล้าไม่ได้
นะจะวันนั่นบ่
เราจะหว่านกล้าเลยเราหว่านไม่ได้เราว่าน่ะ
ให้ให้เขาใส่ไปเลย
อ้าวเจ้าก็ต้องโทรไปบอกเพื่อนแล้วท่ออยู่ที่ไหน
บอก ท่อให้เขาซื้อนะ
ให้เขาซื้อไหมเขาบอกว่าให้เจ้านะเอาท่อฝังลงเอาน้ำลงไปสระเจ้า
เออ ให้เขาให้เขาทำเลย
แล้วเขาบอกว่าให้เจ้าลงทุนซื้อท่อให้เขา เพราะว่าเอาลงไปในไอ้นาในสระเจ้าน่ะนะลุงหวาง
นะครับขอบคุณมาก
ให้เขาขุดเลยไม่ต้องใส่ท่อแล้ว
ให้เขาขุดเลยบ่
เออ
โอเค เดี๋ยวจะโทรไปบอก
อืม
ให้เขาขุดเลยไม่ต้องใส่ท่อขุดลงไปเลยสระลุงหวางเลยใช่ไหม
เออ เออ
ลุงหวางไม่มีเวลาที่